สวัสดีครับบ่าวติก็เดินมาแล้วครับวันนี้ก็ ครับวันนี้ก็มีอาวุธครับเพื่อนๆ เสียงก็รู้แล้วคืออะไร อ่าเครื่องสแกนครับตัวนี้สแกนโลหะนะครับตัวนี้ก็ คลิปนี้ผมก็ไม่ได้ทำมาหลายปีแล้วช่วงโควิดก็ไม่ได้ทำเลยนะครับวันนี้มาสแกนโลหะหา สมบัตินะครับแถวๆละแวกนี้นะครับตรงนี้เป็นพื้นที่ของ สวนผลไม้นะครับเพื่อนๆแต่ว่ามันเป็นพื้นที่ก็เก่าแก่อยู่พอสมควรนะครับเพราะว่ายุคสมัยปู่ย่าตายายนะครับเดี๋ยวเรามาหาดูว่าพื้นที่ตรงนี้มีอะไรเราหาสแกนหาบ้างนะครับอาจจะมีสมบัติหลงเหลืออยู่สมบัติเจ้าคุณปู่นะครับอาจจะมีฝังดินไว้นะครับเดี๋ยวเรามาสแกนดูนะครับว่าจะได้ อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านบ้างนะฮะ เราก็ เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราสแกนเลย ลองหาดูนะครับ เอ๊ะมีเสียงดังตรงนี้ อ่าฮะฮะ เฮ้ย กดสิรออะไรอ่ะ กดสิครับ ถึงก็ดังเลยอะ เนี่ย โอ้ยมีแต่ล่า เงียบ เงียบเงียบ ยังดังอยู่นะ ยังดังอยู่นะ ดูดิเผื่อเป็นเหรียญ <laughs> ไม่ต้องไปหา นี่ โอ้ยตะปู ดอกใหญ่อยู่นะตะปูนี้ เอ๊ะตรงนี้ก็ไม่มีการสร้างอะไรมาจากไหน แล้วตะปูหนึ่งดอกครับเพื่อนเพื่อน ตะปูปันปีนะครับมีครับตรงนี้มีได้หนึ่งดอกแล้วดอกใหญ่ อย่าลืมกบด้วยนะครับ โอเคได้ตะปูหนึ่งดอกจัดไปหนึ่งดอกแล้วหากันใหม่ เฮ้ยเฮ้ย นี่ ไม่มีนี่ว่ะ กุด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  เนี่ย ทำไง ดูไหม ไหนตรงไหน โอ้มีแต่ราก มีแต่รากไม้อะตรงนี้ ราก ไม่มี เนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยวะ อะไรเนี่ย สำริดเปล่า รู้เป็นสังกะสี ได้อีกชิ้นครับเป็นสังกะสี เหมือนว่ากรอบจานน่ะโบราณน่ะ ใช่เลย เป็นจานโบราณแต่ว่าเป็นชิ้นเล็กๆนะครับมันเป็นสังกะสีอะไรสักอย่างเนี่ยฮะ ดูสิ เหมือน ขวาหม้อได้อีกชิ้นนะครับสองชิ้นละ ได้สองชิ้นเลยครับวางไว้ โอ้โหมีมีมีอันนี้มีสมบัติ อันนี้มีสมบัติใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ไหน ชัดชัดตรงนี้ชัด ตรงนี้ชัด มีมีมี ขอเป็นเหรียญนะเหรียญเหรียญ เหรียญเก่าๆก็ได้ โอ้ ขุดมามีระไม้งั้นเลย หายแล้วทีนี้ เดี๋ยวอะไร อยู่นี่ อีกแล้ว อยู่นี่ดงสังกะสีเปล่าเนี่ย ดงสังกะสีเปล่าเนี่ยได้เหล็กกี่ชิ้นนะครับ เหล็ก แต่ก็เก่าอยู่นะแต่เป็นคงเป็นเหล็กรุ่นเก่าๆอ่ะ ใช่ อะไรอ๋อ ไอ้นี่เป็นไอ้นี่นะครับไอ้ไอ้ลิ้นยางครับพอดีเขาไว้ ไว้ไว้ต่อตรงต้นยางเป็นลิ้นยางไว้น้ำยางไหล นะครับได้อีกชิ้นละ เดี๋ยววางรวมกัน สามชิ้นละ ไปต่อต่อ มีนี่ตรงนี้มีนี่ ไปไปนี่ไปไหน ตอนนี้ของเยอะ อ่าต้องมีของเด็ดๆนะต้องมีของเด็ดๆเชื่อผม ใช่ อะไรวะ เป็นเหล็กสังกะสีเนี่ยแหละ เหล็กสังกะสีเล็กๆเล็กๆเล็กๆยังมีนี่ ยังมียังมี นี่ คล้ายๆกันนะสังกะสีนะครับ สังกะสีตรงนี้ย้ายที่ ต้องย้ายที่ ตรงนี้เป็นลงเป็นดงสังกะสี ย้ายครับย้ายที่ นี่แต่เยอะ กวานหา ตอนนี้เงียบ ตอนนี้เงียบ ไม่มี เอ๊ะ เนี่ยตรงนี้ ตรงนี้มีอะไร นะ <laughs> เจอแล้ว เหล็ก เหล็กเหล็กครับเป็นเหล็ก รู้เหล็กอะไร ตรงนี้จุ่มเว้ย สมบัติชุมเว้ยแถวนี้ สมบัติเยอะ สมบัติเยอะ จัด เหล็กตัวเดิม เหล็กอะไรหนาวเนี่ยเหมือนกันเลย ฮะ เหล็กอะไรวะ ใช่เหล็กเดิม มีหลายอัน โอ้ มีแล้วเสียงแล้ว
อะไรอยู่วะ
เป็นเหล็กเป็นทอง เอ๊ะ อะไร
กันดังมันมา
ฮึ ฮึ
มันนะโอเคเลย
โอ้ อะไรอ่ะ
โอ้โห
ใช่ไหม ดิ
มุมได้รวมเลย
เฮ้ย ติดละแล้วเฮ้ยนี่ไปกันกัน
นั่นนะ
เฮ้ยเฮ้ย เร็ว เฮ้ย เฮ้ย ชัว
คนคนจัด
อะไรเนี่ย รูปร่างแปลกๆ
คุณ
เป็นอะไรยานอวกาศมนุษย์ต่างดาวป่ะเนี่ย
ต้อง
นี่เพื่อนๆดูดิ โอ้ยเหล็ก โอ้ยของวอล ของโบราณนะเนี่ยสำริดหรือเปล่าครับดูดิ แต่ดูจากทรงแล้วจะจากประสบการณ์ผ่านมาตอนเด็กๆ เป็นเครื่องจักร โรงโรงจักรกรีดยางนะครับตัวนี้แต่ตรงนี้ไม่น่ามีอยู่ตรงนี้นะ โอ้แต่ก็ถือได้ได้ชิ้นใหญ่เพื่อนดูดิได้จักรกรีดยาง นะเป็นเครื่องจักรไว้ทำแผ่นน้ำยางนะครับ โอ้โหเก่าแก่เนี่ย
น้ำดำๆเลย
หนักมากนะฮะเป็นสำริด แน่ดูดิใช่ป่ะดูดิ ใช่ป่ะ
ไม่เลย
เป็นอะไร
คนคนจัดกรีดยางร้อยปีอาที่ปีสี่ปั้น
ห้าสิบปีเลยเนี่ย โหนี่เฟืองจักรห้าสิบปีเลยเพื่อนๆดูดิ
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบปีได้เลยอายุพุทธอายุ
นี่เป็นเหล็กแท้นะโอ้โหว่าทำไมขุดลงไปลึก ลงมาอยู่ลึกนะฮะเพราะว่าฝังอยู่นาน โอ้นี่ชิ้นโบแดงแล้วโอ้ยเลยเชื่อ ฮะได้ครับชิ้นใหญ่เห็นไหมครับบอกตรงนี้มีสมบัติไอ้ขุดบอกแล้วไม่เชื่อ ได้หนึ่งชิ้นใหญ่ๆเลยครับ สุดยอดเลยตรงนี้ได้สุดยอดขุดต้องนาน กว่าจะได้ กบ โอ้ชิ้นใหญ่ แต่ว่ามันต้องมีอีกนะฮะนี่วางไว้ก่อน โอ้แต่นี้มันต้องมีอะไรแน่เลย แต่นี่มีของครับมีของ ไหน เฮ้ยตรงนี้ ขุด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  มีของนี่มีของ หลอกว่ะเนี่ยอ๋อไม่ต้องไปไกลไม่ต้องหยิบเลยครับไม่ต้องหยิบนี่ ชัดเจน เนียม ใช่ครับไม่ต้องหยิบ เนียมนี่แหละทาง ชัวร์ เพื่อนๆก็ ตรงนี้ก็หาทั่วแล้วนะครับ ไม่มีอะไรละได้ชิ้นใหญ่มาชิ้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะ ก็ได้เหือ นะ เครื่องสแกนหา สมบัติ ตัวนี้นะครับก็ โอเคอยู่ได้อยู่ครับแต่ว่าตรงนี้ไม่มีอะไรได้แต่เหล็กชิ้นหนึ่งครับเพื่อนๆเรามาดูกันผลงาน เรามาดูผลงานกันนะครับ โอ้ ผลงานก็ได้ชิ้นโบแดงมาตัวหนึ่งฮะชิ้น เป็นเครื่องจักรเป็นจักร แม่บอกว่าเป็นจักรอันนี้จักรของเป็นจักรรีดยางนะครับสมัย น่าจะห้าสิบปีน่าจะอยู่นะ จักรรีดยางเก่ามากลึกประมาณสักศอกหนึ่งฮะกดลงไป ก็น่าจะนานอยู่นะครับ จักรรีดยางนะครับ แล้วก็มี สังกะสี ตะปูตะปูสองตัวไม่หยิบมานะครับ แล้วก็มีเหล็กแผ่นเหล็กแผ่นนี้เป็นเหล็ก สำหรับประกอบเกี่ยวกับกรีดยางที่ก็ไว้ต่อไอ้ยางมันไหลครับ สรุปได้แค่นี้นะตรงนี้ชิ้นโบแดงจากชิ้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว จะไปหาสมบัติตรงไหนเพื่อนๆก็คอยติดตามนะครับคลิปนี้เริ่มทยอยทำแล้วเพื่อนๆได้จากนิดยางคนที่ติดตามเริ่มกดแชร์กดแชร์ได้นะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมรักนะครับทุกคนชุบโจบเพื่อนๆได้นี่ นี่ เดี๋ยวไปชั่งกิโลขายนะครับชั่งกิโล น่าจะได้หลายบาท <laughs> บ๊ายบาย